ไม่เคยรู้มาก่อนเต้วณฐพรเผยครั้งแรกเรียกไฮโซณัยว่าอะไร หัวใจตอนนี้ in love หนักมากจริงๆค่ะสำหรับคู่ของเต้วณฐพรเตมีรักษ์และไฮโซณัยประนายพรประภา หลังจากที่ทั้งคู่นั้นตกลงศึกษาดูใจกันมา ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งไฮโซณัยนั้นก็จะอยู่เคียงข้างเต้วทั้งในยามทุกข์และยามสุข บอกเลยว่าในตอนนี้ชีวิตทั้งสองคนนั้นแฮปปี้มากๆ ก่อนหน้านี้เต้วเธอได้ปล่อยเพลงออกมาที่ชื่อว่า Baby Blue แรงไม่แผ่วทะลุ สองจุดห้า ล้านภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้ถามถึงเรื่องความรักของเต้วในปัจจุบันว่าเธอนั้นเรียกไฮโซประไนว่าอะไร เรียกด้วยชื่อจริงหรือ nickname เจ้าตัวก็ยิ้มยิ้มพร้อมบอกว่าเรียก nickname ค่ะ อารมณ์แบบ baby หรือ boo เรียกอะไรก็ได้หมดที่แทนคำว่าน่ารัก